รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไดอารี่ช่องห้า
สวัสดีครับ พบกับผมฟิลกิติกรนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกับรายการไดอารี่ช่องห้านะครับตลอดทั้งรายการในวันนี้นะครับผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยนะครับเพราะว่ารายการของเรานะครับมีทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิงเหมาะสมกับคุณผู้ชมอย่างยิ่งนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับ
รายการไดอารี่ช่องห้านะคะเราลงพื้นที่มาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงเปิดตัวโรงงานสกายเมดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะซึ่งโรงงานนี้นะคะเป็นโรงงานผลิตถุงมือยางทางการแพทย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายได้รับรองมาตรฐานการส่งออกที่สำคัญวันนี้นะคะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมโรงงานด้วยค่ะ
พลอากาศเอกธีรศิลป์คัมภีรยานนท์ผู้ก่อตั้งบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกคัมภีร์คัมภีรยานนท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด คุณศักดิ์สอนคัมภีรยานนท์รองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด คุณธริชยาคัมภีรยานนท์รองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด คุณณทีหานกุดตุ้มผู้อำนวยการบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด ดร.เจริญสุขด้วงล้อมจันทร์ที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด คุณบรรพตโพทองที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด ดร.ฉัตรภูมิวิรัตนจันทร์ที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด คุณสุริยาโพเงินที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด และคุณศาสนเทพกิจที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด เปิดตัวโรงงานสกายเมดที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยมีการจัดพิธีสงฆ์และเปิดตัวโรงงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งพลเอกหม่อมราชวงศ์วโรรสบริพัตรและปรินเซสอิซาเบลล่าร่วมเป็นเกียรติเปิดตัวโรงงานด้วย
โรงงานสกายเมดขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
This is the officially opening ceremony.
of the Skymet ศรีราชา
สินค้าในเรื่องของอุปกรณ์ด้านการแพทย์
นาวาอากาศเอกคัมภีร์กล่าวว่า การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งจริงๆเราต้องยอมเราเราต้องสื่อตรงๆว่าเราหมายถึงยาป้องกันสายฟ้า
ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนเครื่องมือทางการแพทย์ ที่ใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ส่วนด้านการเกษตรตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์สำคัญก็คือสกายครอป
ทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด
ก็คือพืชผล
มีแนวคิดระดมความร่วมมือจากพันธมิตรหลายฝ่าย
ก็ผลิตภัณฑ์จากฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราต้องยอมเราเราต้องสื่อตรงๆว่าเราหมายถึงยาป้องกันสายฟ้า
จัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัย ได้มาตรฐานสากล
ส่วนด้านการเกษตรตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์สำคัญก็คือสกายครอป
มาแจกให้กับประชาชน อีกทั้งยังมีการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ผลิตโดยคนไทย เน้นจุดเด่นคือกระบวนการการผลิต และนวัตกรรมที่ทันสมัย คุณภาพดี ได้มาตรฐานสากลมากที่สุด ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งโรงงานสกายเมดที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับประธานกรรมการบริหารของบริษัทนี้นะคะ อยากจะเรียนถามนะคะว่าอะไรถึงจุดประกายให้มีการตั้งโรงงานแห่งนี้ค่ะ
เอ่อก็สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ความเดือดร้อนที่ไปสู่พี่น้องประชาชน จริงๆ บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราเน้นเรื่องการทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศลอยู่แล้ว แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทีนี้เมื่อในช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็มีโครงการที่จะเอา สินค้าอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชน แล้วเราก็เจอข้อเท็จจริงหลายประการที่ประสบปัญหาในการซื้อหาของเนี่ยเลยเป็นที่มาของการพัฒนาตั้งแต่เรื่องของหน้ากากอนามัยจนมาถึงปัจจุบันก็หลายหลายตัวนะครับ โดยเฉพาะแต่โรงงานที่ท่านมาในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ศรีราชาของเราที่จะพัฒนาในเรื่องของแบรนด์สกายเมดเรามีสองแบรนด์หลักๆก็คือสกายเมดกับสกายครอปครอปเป็นสินค้าเกษตรสกายเมดจะเป็นอุปกรณ์ด้านการแพทย์ที่นี่จะเป็นที่เราพัฒนาของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เดิมเนี่ย แบรนด์ของเราเนี่ยเราจะเน้นการ โอ อี เอ็ม ก็คือ ใช้ผู้ผลิตจากโรงงานที่ผลิตภัณฑ์ให้เราอ่ะก็คือเหมือนเราเจ้าของท่านเป็นเจ้าของฮิวโก้บอสหรือวิกตองท่านผลิตโรงงานไหนก็ได้เราเราใช้ลักษณะนั้นมาตลอดนะครับโดยใช้ในไทยในต่างประเทศแต่อย่างที่เรียนไว้ว่าเมื่อมันประสบปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งคุณภาพที่ไม่ได้ของที่ส่งมาไม่ได้ต้องการเราเลยมีการคิดอยู่แล้วที่เราพัฒนาของเราเองนะครับแล้วก็เรียนว่าใช้ แรงงานไทยคนไทยความรู้คนไทยเป็นหลักในการทำสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ
ถุงมือยางของเรานี่นะคะ มีจุดเด่นมีความพิเศษตรงไหนคะถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยค่ะ
ข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้บางทีผมยังพูดมากไม่ได้นะครับตั้งแต่กระบวนการผลิตสถานที่เนี่ยก็อย่างที่ท่านเห็นอยู่แล้วนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ย แม้แต่นวัตกรรมที่เราใช้เคมีที่เราใช้ต่างๆเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับบอกเลยว่าที่ประสบตอนนี้บางครั้งเนี่ย จะมี พี วี ซี เนี่ยทะลักเข้ามาเยอะในไทยแล้วบางคนก็มาซื้อบรรจุกล่องใส่และใส่ของเราด้วยใส่ต่างๆซึ่งเราผมผมรับไม่ได้นะฮะบางครั้งส่งให้เราจากต่างประเทศเนี่ยส่งไปเรารับทราบว่าไม่ได้มาตรฐานของทางยุโรปและสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าด้วยสถานการณ์และก็วิกฤตของ demand และ supply ที่เกิดขึ้นเรามีความจำเป็นต้องเร่ง booster การผลิตโดยด่วนนะครับโดยเฉพาะต้องได้สินค้าที่ได้คุณภาพจริงๆจังๆสักทีนะครับและขณะเดียวกันก็คือมุ่งไปสู่ถ้าเราตั้ง vision ว่าจะเป็น ศูนย์กลางการผลิตเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เราจะต้องแซง Top Glove ให้ได้ก็คือเขาเจ้าใหญ่ที่สุดในโลกอะฮะเราต้องการที่จะสร้างเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยให้ได้ภายในสามเดือนสี่เดือนแล้วเพราะงั้นเราต้องปังปังปังทันทีเพราะงั้น vision ของเราขณะนี้คือเรามุ่งมั่นที่จะสร้างแรงงานสร้างสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้คือโอกาสโอกาสของลูกหลานของพี่น้องประชาชนเราต้องการสร้างงานจำนวนมากนะครับแล้วก็ โดยที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการเป็นที่มาของการตั้งโรงงานสกายเมดขึ้นเองเราเองเราเน้นในต่างประเทศเป็นหลักแล้วก็อิงกับโรงงานที่เขาได้มาตรฐานที่เขาผลิตให้เราแต่อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเมื่อมาตรฐานไม่ได้เราก็ต้องสร้างมาตรฐานขึ้นมาขณะนี้อยู่ทั้งกระบวนการทั้งหมดทั้งสาม เจ็ด สี่ สี่ ห้าเราได้หมดแล้วบางอย่างยังไม่ได้ก็เร่งอยู่นะครับในกระบวนการที่ภายใต้แบรนด์เราเองแต่เดิมเนี่ยเราจะอิงกับโรงงานผู้ผลิตตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่เราไปทิศทางของเราแล้วนะครับมุ่งไปสู่จุดที่เราต้องการก็คือเป็นผู้นำในการผลิตเครื่องมือด้านการแพทย์เป็นศูนย์กลางเครื่องมือด้านการแพทย์ของโลกแล้วก็ตอบสนองความต้องการวิกฤตครั้งนี้คือโอกาสของประเทศไทยนะครับ
ใครที่สนใจสินค้านี่ติดต่อผ่านทางไหนคะ
ก็เรามีผู้ค้าของเราอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับจริงๆก็ต้องขอขอบคุณ ผู้แทนการค้าของเราที่ทำให้แบรนด์เราไปดังที่ต่างประเทศมีการปลอมในต่างประเทศค่อนข้างเยอะแยะมากนะครับเดียวกันก็คือถ้าท่านจะติดต่อก็มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ skymed dot center เราใช้ dot center นะครับส่วนอันอื่นที่อยู่ในสาขาต่างๆก็ สกายเมดซิตี้บางอย่างนี่ก็คือเป็นคู่ค้าเราที่เปิดอยู่ในต่างประเทศนะครับก็แต่ทั้งนั้นทั้งนั้นท่านสามารถติดต่อได้อยู่แล้วนะครับเราคือแบรนด์ต้องบอกอย่างนี้ทุกคนเข้าใจผิดว่าสกายเมดเป็นแบรนด์ของต่างประเทศไม่ใช่สกายเมดคือแบรนด์คนไทยแต่บังเอิญมันไปดังต่างประเทศนะครับ
I'm delighted and honored to be here today. I think the SkyMed event party was very nicely organized and was really well planned. Uh, it gave all of us a really great excitement for the future. I think SkyMed is rebranding themselves and internationally will grow bigger and bigger, as I can see. Now, uh, SkyMed has this new manufacturer and with many uh, machines that will be able to predict to be maybe the biggest one in Thailand in the near future. So I believe that all my customers are looking forward to start with SkyMed, and uh, we are delighted about the progress and, uh, and the great team and our, our very important person who managed the company, Mister Kun Kampa, Kampi, and also Mister Kun Posh to be, and he has a great team of people supporting him. So I'm very delighted and honored to be here today. And it's been a really, really wonderful event and very positive for a new, a new branding of SkyMed. So we all have to support SkyMed.
นาวาอากาศเอกคัมภีร์มอบถุงมือยางทางการแพทย์และหน้ากากอนามัยให้กับพลโทนายแพทย์อำนาจบาลีผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยและบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดีซึ่งบุ๋มกล่าวขอบคุณทางบริษัทและจะนำไปแจกจ่ายให้ถึงมือประชาชนโดยเร็ว
อะค่ะคุณบุ๋มรู้สึกยังไงคะที่วันนี้นี่ได้รับมอบถุงมือยางทางการแพทย์แล้วก็หน้ากากอนามัยวันนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับทางองค์กรทำดีเราเองเนี่ยนะคะก็สู้ภัยโควิดมาตั้งแต่ระลอกแรกแล้วนะคะจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเหมือนกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้นแต่งานของคุณหมอไม่ได้ลดลงเลยเราเองก็พยายามทำทุกทางค่ะทั้งเตียงในส่วนของรถพยาบาลแรงดันลบนะคะที่เรารับส่งผู้ป่วยโควิดด้วยแล้วก็ไหนจะเตียงผู้ป่วยด้วยแต่วันนี้ทาง SkyMed ได้มีการมอบเพิ่มเติมนะคะในส่วนของถุงมือแพทย์แล้วก็หน้ากากอนามัยคือมูลค่าเนี่ยก็ หนึ่งแสนบาทเลยเราก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยสัญญาค่ะว่าจะจัดตรงไปถึงผู้ที่ต้องการใช้อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ได้ถึงมือแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเองทำตรงนี้มาจนรู้ตัวเลขแล้วค่ะว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรามอบมาก็มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ แห่งนะคะดังนั้นนี่คือจะลุยให้เต็มที่ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจค่ะ
ไดอารี่ช่องห้า
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ไดอารี่ช่องห้า คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเรียนรู้สมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาสุขภาพกันนะครับ
สนับสนุนโดยสภาการแพทย์แผนไทย สมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ กรุงเทพทิพโอสถ เอเต้โฮเทล โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม สอง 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 ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้านต้นตำรับยาหมอพรนะครับหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดคีรีวงศ์อำเภอรังสวนจังหวัดชุมพรนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์นะครับวันนี้ท่านจะมาแนะนำสมุนไพรดีๆอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับไปติดตามชมกันเลยครับผม
การแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนหันมาเห็นความสำคัญของสมุนไพรไทย สมุนไพรพื้นบ้านที่ปลูกกันอยู่ตามครัวเรือน ซึ่งสามารถนำมาปรุงยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้ พระมหาขวัญชัย เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ที่เรียนรู้การนำสมุนไพรมาปรุงเป็นยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคร้าย จากหลวงปู่เจ้าอาวาสวัดองค์ก่อนๆ มาตั้งแต่บวชเป็นสามเณร เปิดวัดเป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไทยต้นตำรับหมอพร ให้ประชาชนทั่วไป แพทย์แผนไทยได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และไลฟ์สดผ่านเพจวัดคีรีวงศ์ให้ประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งวันนี้ค่ะ พระมหาขวัญชัยแนะนำสมุนไพรสำหรับสตรีที่ปวดประจำเดือนบ่อยๆ โดยให้นำตะไคร้สดสามต้น ล้างให้สะอาด ก่อนนำไปทุบ แล้วต้มให้เดือดในน้ำหนึ่งลิตรใส่เกลือเล็กน้อย ก่อนรับประทานทุกเช้า ส่วนยาตำรับที่สอง สำหรับผู้ที่เป็นแผลผุพอง และแผลเรื้อรังจากโรคเบาหวาน พระมหาขวัญชัย แนะนำให้นำหมากอ่อนสี่ลูก ผ่าสี่ชิ้น ต้มในน้ำเดือดหนึ่งลิตร รับประทานหนึ่งเดือน หยุดหนึ่งอาทิตย์ แผลจะแห้งไว และรสชาติฝาดของหมาก ยังช่วยซ่อมแซมหมวกไต ตับอ่อนที่สึกหรออีกด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่รอดูสมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านกับพระอาจารย์วัดคีรีวงศ์นะครับหรือวัดน้ำตกอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับพระอาจารย์แล้วนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน
ครับพระอาจารย์ครับวันนี้นะครับมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
วันนี้เราก็มาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรในครัวเรือน
ครับ ครับ
สมุนไพรชนิดนี้
ตะ
ญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน
ตะไคร้นั่นเองใช่ไหมครับ
อ่าตะไคร้
ครับผม
ใช้ตะไคร้สดๆล้างให้สะอาดสามต้นไม่ต้องตัด
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็นำมาทุบกับสากกระเบือถ้าบ้านไหนไม่มีสากกระเบือก็ หาภาชนะที่สามารถทุบได้ทุบ ให้มันพอช้ำๆถ้าช้ำแรงเราจะเป็นทุกข์หลายวันเพราะนั้นเราอย่าให้ช้ำมากนะจ้าโยม
อันนี้คือช้ำมากหรือเปล่าครับยัง
ยังยังไม่มากทีเนี้ยหลังจากนั้นก็เตรียมน้ำ
ยัง ครับ
หนึ่งลิตร
ครับผมอันนี้น้ำหนึ่งลิตรนะฮะครับ
น้ำหนึ่งลิตร เอาไปต้มในน้ำหนึ่งลิตรให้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 เดือด
ครับ
จะเติมเกลือไปพร้อมกันก็ได้เกลือประมาณปลายช้อนชา
ครับ ครับ
เมื่อต้มน้ำเดือดแล้วก็กรองไว้ สำหรับสุภาพสตรีที่มีปัญหาใช้สูตรนี้ก็คือแก้ปวดประจำเดือน
อ่าครับ
ตะไคร้สามต้นน้ำหนึ่งลิตรบวกกับเกลือปลายช้อนชา ต้มให้เดือดวิธีการรับประทานก็คือเช้าหลังอาหารหนึ่งแก้วกาแฟ
ครับ
ถ้าในกรณีที่ยังไม่มีสองกรณีนะกรณีแรกก็คือถ้ายังไม่ปวดประจำเดือนสมมุติว่าประจำเดือนมันมาวันที่ห้าวันนี้วันที่หนึ่ง
ครับ
หรือวันนี้ที่สองเรากินล่วงหน้าก่อนประมาณสี่ห้าวันเวลาเลือดลมมาจะไม่ปวดจะปกติไม่ต้องกินยาแก้ปวดไม่ต้องกินยาพอนสแตม ข้อของแสลงควรงดเว้นก็คือน้ำเย็นและก็ของหมักดองสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดประจำเดือน
ครับ
อ่านี่คือทำความเข้าใจเพราะว่ามันเป็นปัญหาระดับ ชีวิตของสุภาพสตรีมันเวลาปวดประจำเดือนเนี่ยบางคนก็ต้องใช้ประคบร้อนนอนก็ไม่ได้
ใช่ครับ
นอนก็ไม่ค่อยหลับ
ครับ
มีปัญหามากเพราะนั้นวิธีง่ายๆที่ทุกคนทุกคนรู้จักก็คือตะไคร้
ครับ
ย้ำว่าสามต้น แล้วก็น้ำหนึ่งลิตรถ้าไม่มีน้ำจะทำยังไงอ่ะก็ไปซื้อน้ำ ที่สำเร็จรูปอ่าถ้าไม่มีน้ำสำเร็จรูปก็ขุดบ่อ
ซื้อ ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีน้ำครับอาจารย์ครับ
อ่าตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็
ครับ
หม้อที่ใช้ก็คือหม้อสเตนเลสหรือหม้อเขียวหรือหม้อเคลือบยกเว้นหม้ออลูมิเนียมที่เราไม่ใช้
ทำไมครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าหม้ออลูมิเนียมเวลาเราตั้งตั้งต้มสมุนไพรเนี่ยสารตะกั่วมันจะออกมันจะมาปนละลายเปื้อนกับน้ำต้มสมุนไพรเราจึงไม่แนะนำให้ใช้
ครับผม
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ประจำเดือนผิดปกติถึงจะใช้ได้คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเลือดประจำเดือนไม่ควรรับประทานสุภาพบุรุษไม่รับประทาน
เฉพาะเท่านั้นครับ
ห้ามห้ามสุภาพบุรุษ
ครับ
ส่วนตัวที่มีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยสามารถรับประทานได้
ครับ
ลองดูว่ามันจะมีคุณ
ครับ
มากน้อยแค่ไหนเราบอกวิธีใช้และวิธีรับประทานแล้วถ้าไม่เป็นไม่ควรรับประทาน
ครับ พระอาจารย์ครับ ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนี่คือหมาก ตอนนี้เอามาทำอะไรครับตอนนี้ครับ
หมากอ่อนนี่เป็นเกล็ดยาที่สองวันนี้
ครับ
ที่ใครที่มีปัญหาสุขภาพก็คือมีปัญหาเรื่องเบาหวานเรื้อรัง
ครับ
หรือว่าหนักหวานชอบของหวาน
อืม ครับ
กินยามานับแรมปีแล้วแล้วเรื้อรังเกิดเป็นแผลผุพองบ้างง่ายๆ อันนี้คือหมากอ่อนไม่ใช่อ่อนธรรมดา
มาก อ่อนมาก
อ่อนอ่อนนะจ๊ะโยมอ่อนอ่อน <laughs> ใช้หมากอ่อนกี่ลูก
สี่ลูกนะครับครับ
สี่ลูกนะเราหมากอ่อนมาสี่ลูกหมายเหตุว่าหมากอ่อนนี่ก็คือเนื้อมันเต็มแล้วด้านใน
ครับ
หนึ่งลูกผ่าเป็นสี่ชิ้น
ครับ
สี่ลูกสี่สี่สิบหกชิ้นแล้วก็นำไปต้มในหม้อสเลดสเตนเลสกับน้ำกี่ลิตร น้ำหนึ่งลิตรต้มให้เดือด
ครับ
ใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานถ้ามีแผลผุพองก็จะทำให้แห้งได้ไวแต่ควรหาน้ำมันทาแผลด้วย
ครับ
รับประทานวิธีรับประทานก็คือน้ำ หลังจากต้มเสร็จแล้วนะให้รับประทานหลังอาหาร เช้าหนึ่งแก้วกาแฟเย็นหนึ่งแก้วกาแฟน้ำที่เหลือให้อุ่นทุกวันเดี๋ยวเราจะมาดูภาคปฏิบัติวิธีการทำว่า
ครับ
สมุนไพรในครัวเรือนของเราเนี่ยมีวิธีการทำและวิธีการใช้ยังไงเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ
ครับผม
ตอนนี้นำตะไคร้สามต้น อาจารย์ แล้วก็ทุบด้วยสากกระเบือสากกระเบือนี้ไม่ได้ยันเรือรบนะ อ่า เสียงบ่งบอกว่าเป็นการทุบเพื่อชีวิตนะ
เสียงบ่งบอกว่าการทุบนี้นะครับเป็นมืออาชีพมากเลย
อ่านั่นน่ะ
สมมุติอันนี้น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
ใส่ลงไปครับ
อ้าว แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อย ก็คือเกลือเนี่ยปลายช้อนชา
หนึ่ง
อ่านั่นน่ะหรือว่าหยิบมาหนึ่งลำหัดก็ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหยิบมือ แล้วก็ใส่หม้อเอายกหม้อไปตั้งตรงนู้นเราจะได้ต้มติดไฟโยมลีเพราะฉะนั้นการใส่เกลือตามความชอบไม่ได้เราขอย้ำว่าเราจะต้องรู้ปริมาณ
ต้องปลาย ปลายช้อนชาเท่านั้นนะครับผม
อ่ารู้ปริมาณในการใช้เพราะว่าพิกัดและการจำจำกัดน้ำหนักเนี่ยจะเป็นการทำให้สรรพคุณยาเนี่ยถูกต้องเพราะใช้ถูกเป็นคุณใช้ผิดเป็นโทษได้
ครับ ครับผม
ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้
อีกวิธีหนึ่งนะครับ
วิธีหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นหมากที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับข้างหน้าแล้วเราก็ต้ม
อ่าหมาก ต้มแล้ว
ในน้ำ
ก็คือเมื่อกี้เราก็ผ่าอ่ะเดี๋ยวผ่าก่อนผ่าผ่าให้เขาดูให้ชาวบ้านได้ดู
เดือด ครับ สี่ลูกนะครับผ่าผ่าสี่ลูก
อ่าสี่ลูกสี่ลูกละสี่ชิ้น
ครับ
ลูกละสี่ชิ้นเนี่ยเนื้อของมันก็จะเต็มแบบนี้เอาเอาเนื้อของหมากที่มันเต็มแล้ว
ครับ
เอาว่าถ้าเอาเนื้อของหมากที่ยังไม่เต็มเนี่ยเราจะได้สรรพคุณยาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
เพราะมันจะมีน้ำเลี้ยงอยู่ในตรงกลางเขาเรียกว่าหมากมันอ่อน อันนี้เนื้อมันเต็มแล้วเนี่ยลูกมันก็ได้สี่ชิ้น
ครับ
หลังจากนั้นก็นำไปต้มกับน้ำกี่ลิตร
หนึ่งลิตรค่ะ
หนึ่งลิตรอ่าประมาณสักยี่สิบนาทีขึ้นไปมันก็เดือดแล้ว เมื่อเดือดแล้วเราก็ใช้ภาชนะเช่นผ้าขาวหรือว่าอุปกรณ์ในการกรองน้ำให้สะอาด
ครับ
แล้วก็ไว้รับประทานก็คือหลังอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ หลังอาหารเย็นหนึ่งแก้วกาแฟ รับประทานได้หนึ่งเดือนควรหยุดหนึ่งอาทิตย์นะรับประทานได้หนึ่งเดือนควรหยุดหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นก็ทำมากลับมาทำสมุนไพรชนิดนี้อีก
ครับ
ใครที่มีปัญหายกตัวอย่างว่าเป็นเบาหวานแล้วมีแผลผุพองแผลเปื่อยด้วยก็จะทำให้แผลเนี่ยแห้งไวควรใช้คู่กับสมุนไพรที่ใส่แผลด้วยอีกด้วยแล้วจะทำให้หายไว
ครับ ครับ
ควรหลีกเลี่ยงของที่มันจัดและหวานจัดสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานเรื้อรัง
ครับ
เนี่ยครบแล้วทั้งหมดสี่ลูกได้สิบหกชิ้น
อ่ะ ครบปุ๊บเราก็ใส่ไปที่น้ำเดือดนะครับน้ำเดือดครับ
เอาตักเอาเอา น้ำหนึ่งลิตร
อ่า
เอา
แล้วก็ตั้งน้ำจนเดือดนะครับ
กรอบสองมือ
ต้มจนเดือดแล้วพระอาจารย์น้ำข้างในนี้จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดง
อ่าเห็นไหม
อ่าออกเป็นสีแดงเหมือนสีน้ำทับทิมเลยครับ
อ่าสีแดงแต่ว่าห้ามเอาไปเส้นไหว้ตาไข่นะ <laughs> เนี่ยน้ำจะจะเป็นสีแดง
ครับ
ใครจะเป็นผู้รับประทานก็คือรับประทานง่ายจะมีรสฝาดเล็กน้อยช่วยสมานทั้งภายในและภายนอกจะช่วย ซ่อมแซมอวัยวะภายในเช่นหมวกกรวยไตและก็ตับอ่อนที่ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้แต่ว่าควรใช้เวลาในการรักษา
ครับ
ยาไทยไม่จะกินปุ๊บหายปั๊บนะโยมต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าอยู่คู่กับบรรพบุรุษของเรามานับพันพันปี
ครับ
เราควรหันกลับมาให้ความสำคัญในการใช้สมุนไพรในครัวเรือนเพราะนั้นก็
ครับ
ขอฝากไปยังชาวบ้านและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายและก็หมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยทั่วประเทศที่รับชมรับฟังอยู่ว่าเราควรใช้ยาไทยเพื่อต่อสู้โรคร้ายให้กับประชาชนและก็ประกาศศักดาว่ายาไทยตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพได้
ค คุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางดีๆนะครับเป็นทางเลือกดีๆนะครับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากสมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับกับพระมหาขวัญชัยในวันนี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับพระมหาขวัญชัยจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากนะครับคุณผู้ชมรอติดตามชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงเศรษฐีบ้านทุ่งวันนี้นะครับยายเมียนะครับจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอนั้นติดตามชมกันเลยครับ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน
ชูขอแฉ ที พี วัน เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดอุดรธานี มีการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านผ้าไทย ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ภายใต้โครงการสืบสานภูมิปัญญาและพัฒนาผ้าไทย โดยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยดอกเตอร์วันดี กุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติมากมาย ร่วมกันเปิดงานนี้เจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะงั้นเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระพันปีหลวงนะคะที่ได้ทรงริเริ่มรื้อฟื้นเรื่องการทอผ้าไทยปีนี้เป็นปีที่ห้าสิบสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านได้ทรงมาต่อยอดสืบสานงานแห่งพระพันปีหลวงในเรื่องของผ้านะคะในปีที่ผ่านมาได้ทรงพระราชทาน ลายผ้านะคะคือเรียกว่าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะว่าทั่ว ทั่วทุกกลุ่มทั่วประเทศนะคะได้กรุณาร่วมส่งผ้านะคะมาประกวดนะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะคะ
กำลังจะมาเรียนทอผ้ากับคุณแม่ค่ะ
อ้าวปกติหนูทำอะไรอยู่ลูก
เป็นพัฒนากรค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ก็อยู่กับที่ไม่ได้เก่งกันเด้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งยกอีกคนหนึ่งสอดกระสวยนะคะเสร็จแล้วแอมมี่ก็ดึงป้าป้านะคะ แล้วปุ๊กก็เนี่ยค่ะปุ๊กก็จะดึงมาท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้เหยียบค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับใช้เท้าเหยียบเลยแล้วก็สอดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าลายขอเนี่ยทำยากมากต้องใส่ใจต้องร่วมไม้ร่วมมือที่สำคัญเวลาซื้ออย่าต่อนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าใจว่า ใส่ใจใส่ฝีมือใส่ความพยายามแล้วยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังเลยค่ะ
แต่ทำเป็น
ทำเป็นแล้วค่ะคุณ
เพราะว่าคุณแม่สุสอน
ใช่ค่ะ คุณแม่สุนาสอนทุกขั้นตอน
เพิ่งมาได้แค่สามวันค่ะ
เดี๋ยวปุ๊บ สามวันจะทำได้
ค่ะ
แม่แม่สอนแม่สอนจนทำเป็นเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหต้องกลับคุณแม่มากเลยผู้ชมเพิ่งมานี่ปั่นได้เกือบสิบเป็นสิบหลอดแล้วค่ะ
ได้สัก
ปกติแล้วเป็นพยาบาล
วันหยุด
ก็มาช่วยแม่ทอ
ก็มาช่วยแม่ทอ
แม่สอนไหม
สอนค่ะ
พ่อแม่พาทำมาตา
พ่อแม่พาทำ
ค่ะตาทวดยายทวดพาทำมา
โอ้ค่ะ
ลายนี้ได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงเนี่ย
ค่ะ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดที่พระตำหนักภูพาน
ค่ะ
จังหวัดสกลนครค่ะ
สอนมากี่รุ่นแล้ว
ก็หลายรุ่นค่ะในกลุ่มของบ้านหนองอ้อก็ดิฉันเป็นคนสอนมาเป็นเป็นคนแรก
ภูมิใจในตัวคุณแม่ที่คุณแม่ได้เป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือของ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง
นี่คือกูรู สี่ทหารเสือของพระพันปีหลวง ถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ยิ่งทำแล้วมีความสุข
มีความสุขอ่า
ถ้าไม่ได้ทำแล้วแก่ไหม
ถ้าไม่ได้ทำรู้สึกว่าจะนอนไม่หลับแล้วไม่ไม่อยู่อยู่ไม่ค่อยดีค่ะ
นี่เรียกว่าพระลายอะไร
ลายมรดก โลกลายมรดกโบราณ
ที่สำคัญนี่คือ
ค่ะ
สี่เสือของ สมเด็จพระพันปีหลวง
สีทหารเสือ
สี่ทหารเสือของพันปีหลวง
ลายนี้ได้ รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ของ
ได้สร้อยส่วนนี้
ในซอยนี่นี่ท่านผู้ชม
สร้อยพระราชทาน
สาธุเรียก
ค่ะ
สุนาศรีบุตรโคตรที่ทำคุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ชุมชนและก็การพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนและพัฒนาชาติค่ะนี่คือครูหลวงสุนาศรีบุตรโคตรค่ะ
ผ้าของแม่
ให้ลูกให้หลานสืบ ต่อไป
สืบทอด สืบทอดต่อไป
สืบทอดต่อไป
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับผมฟิวิริกรได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ